อ่าวันนี้น้องตุลจะมาต่อเป็นรูปอะไรครับ
เป็นรถถังเป็นปืนครับ
เป็นปืนอ๋อต่อเลโก้ใช่ไหมเป็นปืนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อไหน
ตัวเล็กก็เป็นปืน
โอ้แปลเลโก้อย่างไหน
เลโก้มาจากบ้านใหญ่
อ๋อบ้านคุณยาย
นี่ครับ
ไหนครับไหนขอดูปืนขอชมครับขอชม อ๋ออันนี้ปืนไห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 นซ่องไหนไหนไหนโชว์โชว์ว่าปืนดีขนาดไหนครับ
ตุ้ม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 
ไหนดูดูตัวอะไรตุ้มตุ้มไหนตัวตัวไหนตัวไหนขี่ขี่ไหนดูหุ่นยนต์ไหนดูหุ่นยนต์ขี่ปืนไหน ไหนไหนดูหุ่นยนต์อืม
ตุ้ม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 
สู้กับใครหุ่นยนต์เอาปืนสู้ใคร
สู้กับ สู้กับปีศาจ
ไหน
เดี๋ยวเราจะทำปีศาจครับ
อ๋อปีศาจ
ครับปีศาจครับ เดี๋ยวเราต่อเป็น ห้าปีศาจว้าวว้าโอ้ เจ็บแล้วไดโนเสาร์ตาย เราจะทำรถพยาบาล
ไหนรถพยาบาลครับ
นี่ครับ
อ๋อรถพยาบาลไม่ช่วยเหลือ
คนคนเจ็บครับว่าแกตัวรถถังตุ่มครับ
อ๋อโดนรถถังยิง โอ้ไหนไหนคนขับอยู่ไหนคนขับคนขับ
คนขับอยู่นี่ครับ
ไหนไหนไหนดูใกล้ๆคนขับไหน โอ้คนขับแน่นอนจริง
ขับรถไถ คนขับคนขับรถถัง
ๆอืม
จะทำรถพยาบาลอ้าวโอ้คนเอาต้นไม้เสาตายแล้วเว้ย จะทำรถพยาบาลก่อนนะครับ ทำรถพยาบาลครับ
อืมรถพยาบาลนะอ๋อเอามารับคนเจ็บอ่ะ
คนเก็บก็แก้ตัวรถถังยิงครับ
อืมโดนรถถังยิง
แล้วก็รถถังแบบ นี่ครับ เป็นรถพยาบาลอึ๊บ นี่ครับเอาสีม่วงครับ เราจะทำรถพยาบาล นี่ครับรถพยาบาลครับ นี่ครับนี่ครับ กำแพงรถพยาบาล
แม่มีรถหลายรูปแบบเหลือเกิน
รถพยาบาลเสร็จแล้ว
ไหน
วีนี่ครับ
นี่อะครับไปรับคนเจ็บได้
นี่เจอเจอเสาตายอ่ะคนรถคนรถ
อ๋อไดโนเสาร์ขึ้นรถแล้ว
อ้าว
อ้าวรถไดโนเสาร์ขึ้นไม่ได้
ตึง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 อ่ะทำทำรถพยาบาลเสร็จแล้ว
อืม
อันนี้รถไถเลยรถไถเลยเจอคนเข้า มันเข้าไหวยามาแต่ยิงรถไถ
อืมอืม
โอ้เจอเสาตายแล้ว
อืมอืม
โอ้ ริมตก ทำเสร็จ ต่อไปพวกเราจะมากลับประกอบ
ประกอบอะไร
ก็แมคโครครับ
อ๋อประกอบรถแบ็คโฮ
นี่ครับที่ตักแมคโคร
อืม
เป็นที่กลับแมคโครที่กลับแมคโครที่ ที่ขับแมคโคร นี่ครับในโคเสร็จแล้วต้องใส่รถถัง รถถัง
ไหนดูหน่อยชมหน่อยแล้วไมคโครใส่รถถัง แล้วคนขับอ่ะไม่เอาคนขับยืนด้วยเหรอ
คนขับอยู่นี่
อ๋อ
คนขับปีนได้
อืม
อาคนขับตายแล้ว
โอ้โหรถรถน้องตุลนี่แน่นอนจริงๆรถล้ำยุคเหรอรถในอนาคตเหรอ
ต่อเบคโคครับ
อืม
วันนี้พวกเราต่อเบคโค เป็นเบคโคตักดิน
อืม
นี่ครับที่ตัก ตักดินทำเบคโค นี่ครับตักตักตักดินใส่รถปั๊มเสร็จ เราจะทำรถปั๊มครับ จะทำรถปั๊มครับ วันนี้น้องตุลมาทำรถปั๊ม น้องตุลจะมาทำรถปั๊ม วันนี้น้องตุลมาทำรถปั๊มครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
โอ้รถด
ต่อไปเอาสีม่วงมา ต่อก็เอาไปประกอบ นี่ครับอันนี้มันเป็นรถอันนี้มันรถไฟไหม้
ำอ๋อรถไฟไหม้อืม
ต่อไปก็ปอกกับเบคโค
ก็ก็แมคโครเป็นรถอะไรกลายเป็นรถอะไร
กลายเป็นรถตับเพลิง
ไหนโชว์สิรถดับเพลิงโชว์โชว์โชว์หน่อยไหนไหนโชว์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 รถดับเพลิงอ๋อ รถดับเพลิง แน่นอนจริง
แต่น้องปูก็จะติดสติกเกอร์ครับ
ๆอืม
ต่อไปน้องก็ประกอบรถถัง ต่อไปประกอบสติกเกอร์ครับ ประกอบเป็นตาครับ นี่ครับ เบสสติกเกอร์ครับ นี่ครับมันเป็นสติกเกอร์ มันกับหน้าตา
ไหนสติ๊กเกอร์แปะ ไหน อ๋อแปะเป็นลูกตา ไหนไหนไหนดูโอ้ป๋าดูโอ้ลูกตา
แล้วก็จะลง จับก็เอาลงมา ต่อไปแล้วก็ปาก
ไหนแปะไหน
เตะปาก
อืม
อ้าว มันมีไม่ตุ่ม เนี่ยเนี่ยปาก
อืมปาก
ต่อไปลูกตา
อืม
ลูกตาแบบนี้
อืมลูกตาแบบนี้
นี่
อืมอืม
นี่ครับเอาตุ๊กตาออกก่อน อ้าวปืนพังแล้ว
อืม
ก่อนไหม ดูครับ ดูครับคุณบา
อ่าเรียบร้อยแล้วไหนโชว์สิโชว์ปืนโชว์ปืนให้คนดู อ่าข้างข้าโชว์ท่ายิงด้วยท่ายิงท่ายิงอ่า
ตุ้มอันนี้มันเป็นรถดับเพลิง
อ๋อรถดับเพลิงอืม
แต่รถดับเพลิงไฟไหม้
รถดับเพลิงไฟไหม้
ไฟไหม้บ้านเขา เอาไฟไหม้บ้านแล้วชีเอาเสร็จแล้วไปแล้ว
อืม
มาเออว่าน้องตุนมาเอามาเป็นประกอบไอ้ครูครับ อ้าว อ้าว น้องตุนมาแล้วน้องตุนก็มาประกอบเม็ด ปฏิชุดครับ ตอนนี้มันเป็นรถตามครับมันเป็นรถตามของโบนน้องตุนครับ
อ๋อรถดำของโปรดใช่น้องตูนชอบรถดำมากเลย อืม
นี่ครับน้องตุนประกอบรถตามไหมครับ
ไหนโชว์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 หน่อยโชว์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 ใกล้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 ให้เพื่อนเพื่อนดูให้เพื่อนเพื่อนดูกัน โอ้ นั่นแหละ
ต่อไปก็มาประกอบรถปั๊มเอกครับ
อืม
เป็นข้างหลังครับมันก็เป็นปืน
อืม
เราก็จะประกอบปืนอันนี้
อืม
โอ้ยอะไรเนี่ยวาย
ประกอบครับ อันนี้เลโก้อันนั้นแหละอะไร อัน
เป็นเลโก้
อืมร้านร้านบอกว่าคุณยายตุลขายของใช่ไหมตุนมาของคุณยายมาถูกต้องไหมครับ
เอามาประกอบครับประกอบรถถังเอามาประกอบรถตำ
อืม อืมของคุณยายใช่ไหม อืม
นี่ครับ
นี่โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับมา ครับล้ำยุคล้ำสมัยอืมไหนโชว์หน่อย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 โชว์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 สิ อันนะฮะ
เป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อ่ะฮะ
ไดโนเสาร์ก็
ครับ
ไดโนเสาร์มันจะกินคน
โอ้โหไดโนเสาร์กินคนด้วยเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วดีโอ้
แล้ว
โอ้ จริงเอาแล้ว
อืม
อาเพนไปแล้วเอาไปหาโรงพยาบาล
อ่า ไปแน่แน่นอนไหนดูไดโนเสาร์นี้ตุนกี่ล้านปีแล้วไดโนเสาร์เลยครับ
ห้าล้านปี
ห้าล้านปีโอ้โหย
ใช่
มันกินคนไหมลูก
อิน
กินเหรอตุนเคยเห็นไหมเคยดูไหมเคยดูในหนังว่าที่มันกินคนอ่ะ
ใช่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 หนูชอบดูหลัง หนังหนังหนังคนผีไอ้
อืม
นี่ครับคนครับคน
ไหนไหนคนไหนนะ
นี่คน
โอ้โหเดี๋ยวดูใกล้ๆใกล้ๆป่าดูใกล้ๆอ่า
คนที่เขาเตือนได้
อ่าเดินไปไหนเขาจะเดินไปไหน
เขาจะตื่นไปเที่ยว
เดินไปเที่ยวนี่ แล้วก็ไปเจอไดโนเสาร์เหรอ
นี่ครับนี่ครับเจสาวอยู่อ้า
อ่า อ้าว
ว้าวโอ้ยลงแล้ว
หนี อ้าวโดนไดโนเสาร์กินอ๋อ โดนไดโนเสาร์กิน
จิ๊ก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 อันนี้มันนก
นกอ๋อเป็นนกไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้ว จิกโดนจิกอ่ะโดนจิกอ่ะ
จิกพุง
จิกพุงโอ้โห
ไปแล้วนกนกบินเลย
บินบินบินอ่ะบินไปไหนแล้วบินไปไหนแล้วครับเออ เออ
อ้าวนกบินตายแล้ว
ตายแล้
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
วนี่นกบินไปแล้วอ่าน้องตุลสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับน้องตุลจะไปแล้วอ่ะบอกเดี๋ยวสวัสดีก่อน
เดี๋ยวจะจะเลิกกดติดตามครับคุณชุ่มแรงครับเพื่อกำลังใจครับสวัสดีครับ
อ่ะ ครับ